มองแบบสุมาอี้มองหินให้เป็นเพชร เวลามองคนคุณมองเขาลึกแค่ไหน เวลาประเมินคนคุณประเมินเขาลึกแค่ไหน แล้วถ้ามองหินคุณจะมองเป็นหิน หรือเป็นเพชร สุมาอี้คือจอมทัพในยุคสามก๊ก นอกจากจะเล่ห์เหลี่ยมจัดวางแผนเก่งสุขุมเยือกเย็น ความสามารถในการมองคนของเขา ก็แหลมคมไม่แพ้ใคร เพราะครั้งหนึ่งเขาเคยมองเห็นเพชรในหินมาแล้ว และเพชรเม็ดนั้นก็คือ เต็งงาย เตงงานคือแม่ทัพที่ใช้วิธีไต่ข้ามหุบเขา เข้ายึดจกกกอาณาจักรที่เป็นศัตรูลงได้ สามารถก้าวข้ามป้อมปราการธรรมชาติ ที่คอยห้อมล้อมอาณาจักรจกอยู่ตลอด ทำให้ยากต่อการเข้ายึดจากแว่นแคว้นอื่น แม่ทัพที่ปราบจกกกผู้นี้ แท้จริงแล้วเป็นแม่ทัพติดอ่าง เต็งงายมีปมด้อยตั้งแต่เด็กนั่นคือ โรคติดอ่าง แถมชีนี้ต่อตั้งแต่เกิดก็ยากจน ตั้งแต่วัยเด็กงานที่เต็งงายทำคือการเลี้ยงวัว เต็งงายต้องต้อนวัวไปตามพื้นที่ต่างๆอยู่เสมอ ทำให้เต็งงายเป็นคนรู้จักภูมิศาสตร์ต่างๆเป็นอย่างดี ตอนเด็กๆจึงมักชอบพูดอยู่เสมอ ถึงแนวคิดในการตั้งทัพตามพื้นที่ต่างๆ แม้แต่เจ้าตัวก็ไม่รู้ตัว ว่าความสามารถข้อนี้จะพลิกชีวิตเขาไปตลอดกาล ถ้าเป็นคนคิดในแง่ลบเจอคนบ้านนอกยากจน แถมยังติดอ่างจนคุยไม่รู้เรื่อง มีหรือที่จะเรียกมาปั้นเอาไว้เป็นแม่ทัพในสังกัด แต่คนอย่างสุมาอี้ที่มีความคิดเชิงบวกอยู่เสมอ เมื่อมองหินเป็นเพชรแล้ว ย่อมต้องรู้จักวิธีกระเทาะเพชรออกจากหิน สุมาอี้นั้นรู้ว่าข้อดีของเต็งงายมีประโยชน์อย่างมากต่อการศึก เมื่อสุมาอี้ออกรบก็มักจะนำเต็งงายติดสอยห้อยตามไปด้วยเสมอในฐานะกุนซือของกองทัพ นั่นจึงทำให้เต็งงายค่อยๆซึมซับหลักพิชัยสงครามการทำศึกจากสุมาอี้ในการสู้รบกับขงเบ้งมาไม่น้อย เมื่อสิ้นยุคสุมาอี้และขงเบ้งเกียงอุยศิษย์เอกผู้สืบทอดเจตนารมณ์ของขงเบ้งในการรวมแผ่นดิน ก็ยังคงทำสงครามเพื่อจะยึดวุยก๊กไม่หยุดและเป็นเต็งงาย ที่นำเอาความชำนาญในพื้นที่และพิชัยสงครามที่ซึมซับจากสุมาอี้มาป้องกันการรุกของเกียงอุยอยู่หลายครั้งหลายครา จนกลายเป็นบุคคลที่เกียงอุยแพ้ทางในการบุกวุยก๊กถึงเก้าครั้ง
เปิดดังมากนะหูฟังอะหูเสียนะ
เต็งงายน่าจะเรียนรู้จากสุมาอี้มาได้ไม่น้อย เพราะเขาได้คิดแผนพิสดารเดินทัพลัดเลาะเข้าสู่ด่านอิมเป๋งที่เป็นซอกเขาทุรกันดารเดินทัพลำบาก
รู้ป่ะ เปิดดังใช่ไหม หูเจ้าจะ
ขึ้นชื่อว่าเหวนรก
หนวกนะ เดี๋ยว
เต็มไปด้วยอันตรายขวากหนาม ขนาดจกก๊กเองหลังสิ้นขงเบ้งแล้วก็มิได้ตั้งค่ายเพื่อป้องกันการรุกรานของข้าศึกทางด่านนี้
ไปเปิดดังเลย
เพราะไม่คิดว่าจะมีข้าศึกคนไหนอาจหาญใช้เส้นทางนี้บุกเข้าบ้านของตน จกไม่คิด แต่เต็งงายคิด และท้ายที่สุดเต็งงายก็นำทัพบุกถึงเมืองหลวงของจก พระนครเซงอโตกดดันจนพระเจ้าเล่าเซียนต้องยอมสวามิภักดิ์ในท้ายที่สุด เต็งงายรู้ตัวดีแต่แรก ว่าหนทางนี้ลำบากยากเข็ญมีโอกาสเพียงน้อยนิดที่จะประสบผล แต่หนทางที่ไม่มีใครมองตัวเขากลับมอง ไม่ต่างจากอาจารย์ของเขาสุมาอี้ ที่ก็มองในสิ่งที่คนอื่นไม่มอง ก็คือแม่ทัพติดอ่างที่พิชิตจกก๊กลงได้ยังไงล่ะครับ